อันนี้เวลา4 โมง 4 โมงแลง น้ำแห้งคัก ปั๊มแฮนดูโร 20 คิว
โอ้ บ่ต้องช่วยดอกน้ำจางนะ ออกไปจอกสู้น้ำโซล่าเซลล์บ่ได้
แผง BQ 450 วัตต์ครับ สี่แผง ตอนนี้ติดอยู่บ้านซำยาง ของแท้ น้ำดีครับ น้ำดีบ่นี่ คุ้มค่าอยู่เอา 20 คิวมาใส่ ช่วงนี้แผงลดราคานะครับ ราคาจะถูกลงหน่อย แต่ว่าคุณภาพของ BQ นี่คือว่าสุดยอดมากเลย ตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับ น้ำน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 15 ขึ้นไปนะครับ น้ำถือว่า โอ้โห สุดยอด นี่ท่อ 2 นิ้วนะครับ โอเค